สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าบอยรถบ้านที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้พี่แดงนะคะก็เดินทางมารับรถนะคะ บอกเลยว่าชัยภูมิเพชรบุรีก็แค่ปากซอย อันนี้พี่แดงดูรถมาจากเพจของแนนซี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ มาเห็นรถครั้งแรกถูกใจไหม
ถูกใจครับผม
ค่ะ รถสวยตรงปกไหมคะพี่แดง
สวยครับสวยตรงปกครับ
ค่ะ สวยตรงปกนะคะ
ครับ
โอเคค่ะทำเรื่องตัวนี้มันทำให้ไปออกรถแค่ 6,000 บาทถูกไหมคะแล้วก็ผ่อนแค่
ครับ ครับผม
3,800 เนาะ
ครับ
ค่ะ ถูกใจไหมคะพี่แดงคันนี้
ถูกใจถูกใจมากครับผมชอบครับ
ถูกใจมากเดินทางไกลหน่อย แต่ว่าได้รถสวยสภาพดีถูกใจนะคะ
อ๋อ ถูกใจครับผม
ค่ะ ยินดีเลยค่ะพี่แดงแล้วก็ทำเรื่องนั้นก็ไปทำให้ถึงชัยภูมิเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ ฝากอะไรถึงทางบอยรถบ้านหน่อยค่ะว่าออกรถกับแนนซี่เนี่ยดูแลดีไหม
ก็ขอขอบคุณทางเพจของคุณบอยและคุณแนนซี่นะครับ
ค่ะ
มีอะไรก็โทรมาครับถือว่าบริการชั้นเยี่ยมเยี่ยมดีเยี่ยมครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณพี่แดงมากๆค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถมือ2นะคะ สามารถทักหาเซลล์แนนซี่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ทีมงานทิ้งเบอร์แล้วก็ลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะคะ ออกรถง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ บอกได้เลยว่าจบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่แดงมากๆ เดินทางปลอดภัยนะคะพี่โชคดีค่ะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ